สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ ขออนุญาตนำทุกท่านมาชมพื้นที่การเกษตรที่ติดกับแม่น้ำ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ สามารถปลูกผักสวนครัวเพื่อจำหน่ายให้กับคนในท้องถิ่นได้อย่างสบายๆเลย นี่ก็เป็นผักชีฝรั่ง เป็นแปลง ก็ผสมผสานกับวัชพืชอื่นๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นผักสวนครัวพืชพันธุ์ธรรมชาติที่เกษตรกรจะสามารถนำไปจัดจำหน่ายเพื่อให้ผู้คนได้บริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพ นี่ก็เป็นผักกาดหอม หรือที่เราเรียกว่าผักสลัด ก็กำลังปลูกกันเลยทีเดียว เพราะช่วงนี้เป็นช่วงต้นหนาวที่จะสามารถปลูกผักสวนครัวเหล่านี้ได้สวยงามนะคะ นี่ก็เป็นผักกาดกวางตุ้ง แปลงใหญ่ๆกันเลยทีเดียว ว้าว อยากขอซื้อดอกกวางตุ้งมานึ่งปลาแล้วสิ ลวกนึ่งกินกับแจ่วก็อร่อยค่ะ และนี่ก็เป็นแปลงกะหล่ำดอกที่ปลูกเคียงข้างกันกับกวางตุ้ง แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เกษตรกรกำลังปรับปรุงไถพรวนยกแปลง เพื่อที่จะปลูกพืชผักสวนครัวไว้จำหน่ายค่ะ ว้าว เป็นพื้นที่ที่สวยงามจริงๆ อุดมสมบูรณ์ และอยู่ใกล้กับแม่น้ำด้วยนะคะ ดีจริงๆเลยค่ะ ก็นำภาพสวยๆเหล่านี้ ในการปลูกพืชผักของเกษตรกรมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ